สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้บีทักทายเนาะ ไปห้างมาแดดร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ถ่ายตอนขนใส่รถให้ดูเนาะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ ดูว่าบีซื้ออะไรมาวันนี้ เงิน 2,000 มีทอนนะคะเพื่อนค่ะ <laughs> เงิน 2,000 มีทอนจ้ะ ดูจ้ะว่ามีอะไรมั่งเนาะ นี่ค่ะ มีน้ำแล้วก็มีขนมก๊อบแก๊บแบบนี้ค่ะ บีดบอกแล้วว่าบีดไม่ค่อยกินข้าว บีดชอบกินขนมเหมือน <laughs> เด็กน้อย <laughs> แต่ว่าแก่แล้วเนาะ <laughs> หัวเราะสะใจ <laughs> สะใจตัวเอง <laughs> เนี่ยค่ะ บีดได้เบงเบงแล้วก็ได้นิชิน เห็นไหมเป็นกล่องแบบนี้ได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ขนมที่บีดกิน แล้วก็แบบนี้แบบเด้งเด้งดึงดึงดึบดึบเนี้ยบีดชอบกิน ใครเคยกินบ้างอันเนี้ย ใครเคยกินบ้างคะแบบเนี้ยบีชอบกินมากเลย กินหมดกล่องเดียวคาที่เลยนี่ มันจะหนึบหนึบนะคะ อันนี้ก็อร่อยชอบกิน แล้วแต่คนชอบเนาะ ได้ขนมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้ขนมเปียกเนาะ เป็นโหลแบบนี้เลยนะ ได้ผัก ได้มะเขือเทศ ได้มะละกอ ได้มะละกอ ได้หมูค่ะ ได้หมู3ชั้น แบบสไลด์ แล้วก็ได้หมูสไลด์ แล้วก็อันนี้คือหมูสับค่ะ มะเขือเทศ ฮอทดอก ฮอทดอกที่จะไปทอด เราจะทอดให้กรอบๆ แล้วก็จะอร่อยมาก ฮอทดอกไก่นะคะ มาม่าหมูสับ แล้วก็ได้มาม่าเผ็ดอีก6ห่อจ้ะ มาม่าเผ็ด หมาหลอกมาล่าทั้งหลายแหละ <laughs> นะคะ มาม่าแบบนี้ ไข่อีก2แผง อย่าแปลกใจนะคะ มีเพื่อนๆชอบถามบีดว่าทำไมคุณบีดนะซื้อไข่มาทีละ2แผงกินทันเหรอ กินทันจ้ะ ไข่คุณหมอบอกว่ากินได้ไม่มีโทษนะคะ ไข่ แล้วบีดก็เอาไข่มาทำไข่พะโล้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เนี่ยทำทีก็ครึ่งแผงกินทีก็กินทีกินเล่นนะคะ ทีละ 3-4 ใบละไข่เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไม BKK ซื้อไข่มาให้ใครกินเหรอ กินทันเหรอ กินทันค่ะ เราดูวันเดือนปีผลิตเขาอยู่เนาะ แล้วก็เจียวทีนึงก็เจียวประมาณ6ใบ7ใบเงี้ยค่ะ ไข่เจียวนี่กินเล่นก็อร่อยนะคะเพื่อนค่ะ กรุณาอย่าข้องใจ <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บอกว่าบีดจ่ายไปเท่าไหร่ทั้งหมดนี้ ถ้าใครทายถูก บีดให้ค่าขนมจริงนะเนี่ย ถ้าใครถูกเป๊ะเป๊ะเนี่ยนะบีดให้ค่าขนมจริง แต่ว่า บีดจะบอกตัวเลขเลย <laughs> ถ้าบีดบอกตัวเลขแล้วคือค่าขนมก็คือ ไม่ได้นะคะ <laughs> บีดจะบอกตัวเลขว่าทำไมถึงมีทอนนี่ บีดจ่ายไป 1,938 บาทค่ะ นี่ 1,938 บาท บีดได้ของ ทั้งหมด กี่ชิ้นอะ ได้ของทั้งหมดกี่ชิ้นคุณผู้ชม ได้ของทั้งหมดกี่ชิ้นอะ ถ้าจำไม่ผิด ได้ของทั้งหมด32ชิ้นนะคะ เนี่ย ได้ของทั้งหมด32ชิ้นเนี่ย จ่ายไป 1,938 บาทพอดี มีทอนอยู่เนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะของแพงไม่แพงก็จะประมาณนี้แต่บีดว่าได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชม อันนี้32 บาทเนี่ยเห็นไหม จะเอาให้ดูเพราะว่า เพื่อนบางท่านอยากรู้เนาะเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศอยากรู้อันนี้35 บาท 50 สตางค์เห็นไหมแล้วบีจะให้ดูมะละกอดูนะคะ มะละกอนี่เท่าไหร่ มะละกอถูกลงกับเพื่อนๆขาบิดใจหายมากเลย16 บาท 25 สตางค์ค่ะเพื่อนๆบิดใจหายมากเลยว่าโอ๊ย ช่างผิดหรือเปล่าอะไร <laughs> ถูกก็ใจหายแพงก็ใจหายนะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนค่ะ บ๊ายบายทักทายแค่นี้นะคะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพทุกๆท่านนะคะขอบคุณที่รับชมมากๆนะคะ ทักทายทักทายจ้าจุ๊บจุ๊บ